สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะในสถานการณ์ดวงทั่วไป สถานการณ์ดวงทั่วไปอยู่ในหมวดของข้อที่1นะคะก็ขอบอกท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมคลิป นะก็คือหมวดสถานการณ์รอบๆตัวการงานการเงิน ความรักสุขภาพ นะคะ แต่จะเน้นเรื่องงานกับเงินให้นะคะ ส่วนความรักเจาะให้ต่างหากแล้วนะคะ อยู่ในลิงก์ข้างล่างเนี่ยถ้าใครหาไม่เจอก็ถามมาได้นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีสิงห์ นะมาดูซิว่าช่วงครึ่งปีหลังนี้นะเราจะมาดูช่วงครึ่งปีหลังนี้ สถานการณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเพราะนั้นอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสกับการดูนะดูเป็นแนวทาง นะคะ ดูเป็นแนวทางตั้งรับกับมันนะถ้าเจอปัญหานะ ส่วนถ้าเจอเรื่องราวที่มันมีความสุข ก็แฮปปี้ไป นะคะ สำหรับในทีนี้นะเราจะมาดูชาวราศีสิงห์อย่างที่บอกไปเนี่ยนะชาวสิงห์สำหรับMAYU799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16สิงหาคมถึง15กันยายน ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ นะไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะรวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณยึดชาวสิงห์ได้เลย เนี่ยบางท่านก็วันที่ไม่แน่นอนนะข้าม นะ แต่ถ้าคุณรู้แล้วคุณก็ดูตามช่วงนะคะ หรือถ้าไม่รู้ก็ดูตามเดือนนะคะ เอามาดูซิว่าชาวสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ เป็นอย่างไรบ้าง นะจะเน้นงานกับเงินให้นะคะ จริงๆแล้วชาวสิงห์นี่ดูไม่ยากนะเป็นคนค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะทำเลย ไม่ต้องพูด พร่ำทำเพลงจัดการเลยเวลาเขาจะทำอะไร นะมันเลยเป็นเหมือนกับดูชาวสิงห์ง่ายๆอ่ะนะ จริงๆแล้วเขามีภาวะความเป็นผู้นำสูง นะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ร้อนเหมือนกันเวลาทำอะไรก็ มุ่งมั่นทำ นะ แต่อย่างนั้นต้องทำให้สำเร็จ นะคะมันเลยเป็นเหมือนกับ บางท่านก็กลัวเกรงชาวสิงห์นะเวลาทำงานเนี่ยแต่จริงๆแล้วนะ ก็เป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกอะบางทีพูดผงผางพูดไปแต่ว่าจิตใจเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก เพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงมีมิตรภาพเข้ามานะ มิตรภาพที่ดีๆเข้ามาเพื่อนฝูงก็เยอะช่วงนี้พบปะผู้คน นะ แล้วเป็นอะไรที่ทำแบบ ตรงไปตรงมานะคะ คบก็คบไม่คบก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นนะชาวสิงห์เนี่ย นะ แล้วจะมองบอกความเจ้าชู้ก็มีอยู่นะสำหรับชาวสิงห์เนี่ย ในช่วงนี้มีความรู้สึกว่าชาว สิงห์นี่จะเป็นเหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่ามีความคิดความฝันอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างอยากจะสร้างความสำเร็จหลายๆอย่าง นะ แม้กระทั่งเรื่องการเงินก็เหมือนกันแต่ช่วงนี้รู้สึกฟุ่มเฟือยนะทั้งๆที่การเงินบางท่านอาจจะมั่นคงอะแต่ว่าก็มีอะไรต้องจับจ่ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะ ต้องระมัดระวังนะคะ มันมีเรื่องแบบเงียบบางทีการติดต่อหลายๆอย่างมันเงียบ นะความอดทนความแกร่งของชาวสิงห์ในช่วงนี้นะ ถึงแม้คุณจะแกร่งแค่ไหนนะ คุณต้องนึกคุณต้องคือเขาเรียกว่าฉุดคิดบ้างว่า คุณก็มีโอกาสถูกหลอกได้เหมือนกัน บอกได้เลยนะชาวสิงห์ การที่ทำให้ชาวสิงห์มีสติก็คือเฮ้ยเขาเข้ามาในรูปแบบไหนเขาจะหลอกเราหรือเปล่า แน่นอนมีโอกาส นะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังตัวถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบฉลาดเป็นคนที่ โอ้โห มี power ในลักษณะหลายๆทางนะมีความรู้หลายรอบด้านแต่คุณก็มีโอกาสที่จะพลาดนะ เนี่ยแหละสติอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณคิดได้ว่าเฮ้ยการจะคบใครเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกมีมิตรภาพเยอะ ก่อนหน้าคุณก็เหนื่อยพอแล้วเหนื่อยมามากแล้วกับการดิ้นรนน่ะ ในอนาคตก็ถือว่ายังต้องแก้ไขปัญหาอีกอยู่นะ บางทีเรื่องราวต่างๆก็ยังนิ่งเงียบอยู่ สถานการณ์รอบๆตัวคุณเนี่ยยังช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก มีแต่เขาก็มาชื่นชมมีอะไรที่แบบ มองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะอยากเข้าไปใกล้ชิดอยากไปพูดคุย นะ มันเป็นอย่างนั้น เยินยอสรรเสริญ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ อย่าไปหลงกับคำเยินยอสรรเสริญโดยเฉพาะคนรอบข้างช่วงนี้มีมิตรภาพเข้ามาเยอะ นี้เรามามองเรื่องงานกันเลยดีกว่าคนที่ทำงานแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากนะ เป็นอะไรที่ดี ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ จิตใจดี นะคะมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่นะหน้าที่การงานแต่สิ่งสำคัญคุณต้องระวังเรื่องอารมณ์ในการตัดสินใจ เราค่อนข้างจะร้อนเหมือนกันนะค่อนข้างจะต้องระมัดเรื่องการหลอกลวงเรื่องหน้าที่การงานหรืองานที่ต้องไปเซ็นสัญญาเนี่ยดูให้รอบคอบแล้วอย่าใช้อารมณ์ นะคะ งานบางอย่างมันเงียบไปเนี่ยนะบางทีความใจดีของคุณเนี่ย คุณต้อง นะ คือปรับเปลี่ยน นะคะอย่าเป็นคนที่แบบเหมือนกับไม่มั่นใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมั่นใจก็ถามมั่นใจก็คุย เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วชาวสิงห์ นะคะแต่ช่วงนี้นะยังไงก็ตามนะการตัดสินใจเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยธุรกิจการงานก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ธุรกิจการงาน กิจการลงทุนใหม่ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำ ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะเงียบๆอยู่ก็ตามนะบางท่านที่ลงทุนทำไปแล้วเนี่ย นะต่อไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ มันก็จะค่อยไปแบบ ไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบก้าวกระโดดนะคะสำหรับคนที่มีกิจการอยู่แล้วส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังควบคุมอารมณ์นะ คุณค่อยๆแก้ไขปัญหาไปเพราะว่าเขาถือว่าคุณมีศักยภาพมีความสามารถในการที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดี นะคะเรื่องงาน ยกเว้นการลงทุนใหม่หรืองานใหม่ที่คุณหานี่หรือคุณจะออกจากงานคุณอย่าพึ่งหลายๆอย่างมันยังเงียบอยู่ นะคะ นะหลายๆอย่างยังเงียบอยู่ ยังเหนื่อยไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะเรื่องหน้าที่การงานของชาวสิงห์เนี่ยแต่มันก็จะดีขึ้นมันจะมีความมั่นคง นะคะอาจจะไปปลายปีนี้แน่นอนนะจะมีความมั่นคงขึ้น ควบคุมอารมณ์อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ นะคะ สำหรับเรื่องหน้าที่การเงินก็เหมือนกันบางท่านมีเงินประจำเงินแบบมั่นคงอยู่แล้วเนี่ยแต่ไม่รู้อะไรในความคิดมันมากมายก่ายกองที่จะจับจ่ายใช้สอยมีการวางแผนที่จะทำโน่นทำนี่ นะถึงบอกว่าอย่าเพิ่งชะลอไว้ก่อน นะคุณยังเหนื่อยอยู่นะกับการดิ้นรนเงินเงินทองทองเนี่ยแต่ถ้าเงินมาจากต่างประเทศคุณก็ถือว่ายังต้องรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ บางทีตกปากรับคำเนี่ยมันอาจจะบิดพลิ้วหรือเงียบไปอยู่เนี่ย นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองต้องคิดให้ถ่องแท้นะถึงแม้ว่าบางท่านนะในกรณีบางท่านที่มีเงินที่หมุนเวียนที่มีเงินประจำที่จับจ่ายได้คุณก็มีความคิดจะต้องวางแผนเอาโน่นนี่นั่นนะเพราะนั้น คุณตัดปัญหานี้ไปคุณซื้อในสิ่งที่มันจำเป็นคุณเอาในสิ่งที่มันจำเป็นก่อน นะคะ หรือคือคุณติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองอะไรไปก็ตามมันก็ยังเงียบอยู่รวมทั้งเงินที่มาจากทางไกลหรือเงินที่คุณคิดว่าคาดว่าจะได้จากต่างประเทศนะคะ ก็ ใจเย็นสักระยะหนึ่งนะเกณฑ์การ หลอกเนี่ยคุณต้องมีสตินะว่าการให้เงินไปแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ก็ตาม มีเกณฑ์การพูดจาผ่อนผันมีการพูดจาแบบให้มันผ่านพ้นไปเหมือนกับการหลอกลวง นะคะต้องมีสตินะคะ ต้องกล้าตัดสินใจแล้วทุกอย่างมันจะค่อยดีขึ้นอยู่นะคะ สำหรับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ นะคะ เอาพอน้อยๆสำหรับคนหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเอาพอน้อยๆ นะก็มีโอกาสแต่ว่าก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ ส่วนสถานการณ์ของความรักนะคะ เนี่ย ช่วงนี้นะ ชาวสิงห์บอกได้เลยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ มีมิตรภาพอย่างที่บอกไปมีแต่คนอยากรู้จักนะ แต่ถ้ามองในลักษณะของความรักเนี่ยนะ บางท่านเนี่ยที่คบกันเนี่ย มีโอกาสได้แต่งงานนะมีวาระกันมาก นะคะ แต่ว่านะ ในบางท่านนะ ที่แต่งงานเนี่ยเดี๋ยวความรักแยกให้ต่างหากแล้วนะคะไปดูรายละเอียดเจาะลึกให้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัว นะหรือแต่งงานแล้วคนที่คบกันอยู่หรือเป็นแฟนกันรวมทั้งคนที่เป็นโสดนี่แยกให้ต่างหากแล้วใครหาไม่เจอก็ถามมานะคะ มีโอกาสได้นะบางท่านน่ะอยู่ด้วยกันก็จริงแต่มันรู้สึกว่าความรัก มันอย่าบอกถึงความรักเลยมันไม่โรแมนติกอะ มันเหมือนมันหมดรักกันบางท่านเงียบต่างคนต่างอยู่ นะแต่ก็ยังประคับประคองกันอยู่อยู่ด้วยกันก็ประคับประคองกันไป นะคะบางคนก็ไม่คุยไม่อะไรอะนะ แต่ยกเว้นเฉพาะคนที่เป็น คบกันอยู่เนี่ยก็มีโอกาสดีอยู่แต่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังในลักษณะของการ ไม่พอใจกันนะคะปัญหาที่มันสร้างขึ้นมาร่วมกันหรืออะไรต่างๆนะคะต้องคุยกันแล้วก็จัดการเพราะว่ายังถือว่ายังรักกันอยู่นะมีได้โอกาสได้ออกงานด้วยกันอยู่นะคะในบางคู่ นะถึงแม้ว่าบางคู่ที่มีปัญหา นะอยู่ด้วยกันบางทีความรักมันจืดชืดเนี่ยก็เติมน้ำตาลหน่อยนะบางคนก็ไม่พอใจหรือต่างคนต่างอยู่เนี่ย ไม่มั่นใจว่าจะอยู่หรือจะไปเนี่ย นะแต่ก็อยู่เพราะความจำเป็นบางอย่างนะมันมีกรณีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไปดูรายละเอียดนะคะ โชคดีหน่อยสำหรับคนที่คบกันมีโอกาสที่ได้แต่งงานหรือมีโอกาสที่จะเปิดตัวอยู่นะคะแต่ว่าต้องเข้าใจในลักษณะที่ก่อน ในช่วงนี้คนรักอาจจะดูเงียบๆไปอ่ะ นะคะอาจจะมองวางแผนที่จะจัดการเรื่องเงินทองทองนะคะ มันดูเหมือนกับ มันคบกันนานในบางท่านนะคบกันนานเหมือนกับเฉยๆนะแต่บางท่านมีการวางแผน นะที่จะแต่งงาน นะคะเพราะนั้นไปดูรายละเอียดนะ แต่คนที่มีครอบครัวนี่จะหนักหน่อยนะมันไม่ได้มันเหมือนกับว่าหมดรักกันก็ว่าได้ต่างคนต่างอยู่เงียบอย่างที่ว่าแหละนะแล้วปัญหายังจัดการยังไม่จบเนี่ยค่อยๆเคลียร์กันไปเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆอ่ะรักไม่รักก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละคนที่มีครอบครัวนะ ความมีเสน่ห์ของชาวสิงห์นี่แหละต้อง ผ่อนเพลาๆลงหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้โอ้คนเข้ามา จีบเยอะคนมาทำความรู้จักเยอะ นะมีโอกาสพบรักแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะรักประมาณนั้นนะเพราะนั้นไปดูรายละเอียด นะคะ ทีนี้มาดูสุขภาพบางท่านนะเป็นปัญหาสุขภาพล้มเลยนะนอนล้มหมอนนอนเสื่อนอนรักษาตัวเลยนะ แต่มีโอกาสที่จะเริ่มต้นรักษาตัวเอง นะบางท่านเนี่ยเบื่อกับสุขภาพตัวเองเหลือเกิน มันยังไม่หายขาดนะ แต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นอยู่นะคะเรื่องสุขภาพเนี่ย มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต้องพยายามบางท่านเนี่ย ยังพยายามประคับประคองตัวเอง ให้ดีขึ้นน่ะกำลังใจอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะ อย่าไปกังวลกับสุขภาพตัวเองมากนักทำอะไรให้มันแบบ มีความสุขมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไปเราอยู่ได้กินได้นะเราก็ทำอะไรให้มันมีความสุขไปรอบข้างคุณยัง ถือว่ายัง มีสิ่งดีๆอยู่รอบๆข้าง อยู่นะบุตรลูกหลานหรือว่าพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่นะคะสำหรับที่คนที่มีสุขภาพไม่ดี นะส่วนคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังนะมันอาจจะ มีอาการขึ้นมาต้องรีบรักษานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ อย่าเคร่งเครียดนะคะ ถ้าดูแล้วไม่สบายใจก็ผ่านไปนะอย่าไปเก็บเอามาคิด นะ แต่ถ้าชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝาก ท่านอีกอยู่นะคะ นี่สรุปนิดนึงนะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ <coughs> ชาวสิงห์ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มีความคิดความฝันที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง นะมีมิตรภาพเข้ามามีคนมาทำความรู้จักมีคนเข้ามาปรึกษาหารือ นะในหน้าที่การงานก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีและ ควบคุมอารมณ์ในการตัดสินใจงานใหม่ไม่แนะนำการลงทุนใหม่ไม่แนะนำต้องระมัดระวังการโดนหลอก ด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือการงานด้วยส่วนหนึ่งที่จะ จัดการเกี่ยวกับการงานการเซ็นสัญญาต้องระมัดระวังนะคะ เงินเนี่ยใช้ฟุ่มเฟือยบางท่านนะ มีอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนกับวางแผนที่จะจับจ่ายต้องดูดีๆนะ มันมีโอกาสอัตคัดได้นะคะ โชคลาภก็นิดๆหน่อยๆนะคะพอเป็นกระแสอย่าไปทุ่มมากนัก นะคะความรัก <coughs> มีโอกาสพบรักมีเสน่ห์ไง นะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรัก คนมีครอบครัวค่อนข้างจะอยู่ด้วยกันเหมือนไม่ได้อยู่นะ เหมือนต่างคนต่างอยู่ คนคบกันมีโอกาสเปิดตัวอย่างที่ว่านะเพราะฉะนั้นไปดูเจาะรายละเอียดนะคะ สุขภาพต้องดูแลตัวเองนะคะโดยเฉพาะคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะ <coughs> มันก็มีโอกาสได้รับเอาใจใส่จากรอบข้างอยู่นะมิตรภาพลูกหลาน นะญาติพี่น้องก็ยัง ดูเหมือนเอาใจใส่อยู่มาเข้ามาเยี่ยมเยียนอยู่นะคะ มีโอกาสดีขึ้นตามลำดับนะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะคะโอเคนะคะชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ